เรากันต่อที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ครับในสนามเก็บคะแนนที่ 5 และ 6 ในวันที่ 1 และ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา สนามนี้เป็นสนามเปิดตัวปีแรกของสนามแข่งช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ท่ามกลางสายฝนครับและก็ บรรดานักแข่งทุกทีม ก็ได้มาต่อสู้กันในเชิงของมอเตอร์สปอร์ตโตโยต้าทีมไทยแลนด์ก็ส่งรถเข้าร่วมแข่งขันกันครบครับ มนัส กุลปาลานนท์อาทิตย์เรืองสมบูรณ์เฉินเจี้ยนหง สำหรับมนัส กุลปาลานนท์นั้นในรถโตโยต้า86 เครื่องยนต์ 2,000 อาทิตย์เรืองสมบูรณ์กับเฉินเจี้ยนหงครับในรถโตโยต้าโคโรล่าอัลติสเครื่องยนต์ไม่เกิน 2,000 ในรุ่น Thailand Super 2,000 โตโยต้าทีมไทยแลนด์ได้สะสมคะแนนครับและก็ได้สร้างศักยภาพ ในรถการแข่งขันให้กับประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ได้ชมกัน นับได้ว่าเป็นสนามแรกของ Toyota Team Thailand ครับในรุ่นซุปเปอร์ 2,000 ที่ได้เข้าร่วมแข่งขันในสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ ในรหัสรถหมายเลข 37 มนัส กุลปาลานนท์โตโยต้า 86 รถหมายเลข 58 เฉินเจี้ยนหงในรถโตโยต้าโคโรล่าอัลติส และหมายเลข 9 อาทิตย์เรืองสมบูรณ์ในรถโตโยต้าโคโรล่าอัลติส มนัสกุลปาลานนท์ในรหัสหมายเลข 37 ได้นำรถโตโยต้า 86 วิ่งทะยานเข้าสู่เส้นชัย และต่อมาด้วยหมายเลข 9 อาทิตย์เรืองสมบูรณ์ หมายเลข 58 เฉินเจี้ยนหง มาต่อด้วยซุปเปอร์คาร์ครับ มีนักแข่งในสนามนี้จากประเทศญี่ปุ่นเข้าร่วมแข่งขันคือหมายเลข 36 หมายเลข 38ณัฐพงษ์หอบทองคำ 39 นรบุตรเจริญสุขาพนะ หมายเลข 19 สุริพงษ์สำเร็จชาติและหมายเลข 36 คาซึยะโอชิมะ ในรถโตโยต้า 86 ครับ โตโยต้าทีมไทยแลนด์ก็ได้สร้างชื่อเสียงไว้ในสนามนี้ ด้วย นักแข่งจาก ญี่ปุ่นคาซึยะโอชิมะในรถโตโยต้า86ครับรหัสรถหมายเลข 36 ฝูงโตโยต้าทีมไทยแลนด์ครับด้วยรถโตโยต้า 86 คาซึยะโอชิมะ สามารถที่จะนำรถรหัสหมายเลข 36 เข้าเส้นชัย เป็นผู้นำในรถทุกคันของรุ่นซุปเปอร์คาร์ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ในนามของโตโยต้าทีมไทยแลนด์ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างหมายเลข 38 ณัฐพงษ์ห่อทองคำ กับทีมเฟอร์รารี่ ในความยาวของรอบสนาม 4 กิโล 554 เมตรครับ รถโตโยต้า 86 รหัสหมายเลข 36 คาซึยะ โอชิมะ กับหมายเลข 39 ณัฐวุฒิเจริญสุขาวรณะ ในโตโยต้าทีมไทยแลนด์ จบลงด้วยชัยชนะที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์ เตรียมพร้อมจะไปต่อสู้กันในสนามสุดท้ายที่บางแสนสปีดเฟสติวัลจังหวัดชลบุรี